ทิ้งท้ายรายการคนหลังข่าวเช่นเคยนะคะ ในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะสำหรับวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราลงไปในพื้นที่ เพื่อที่จะติดตามโครงการดีๆ เพื่อประชาชนของสปสชนะคะ ที่มีการเดินหน้าตรวจเชิงรุกหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วไม่จบเพียงเท่านั้นนะ เพราะยังมีการแจกยาให้กับประชาชนที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ฟรีด้วย ยาที่ว่านี้ก็คือฟาวิพิราเวียนั่นเองค่ะ โครงการดีๆแบบนี้สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนได้เป็นจำนวนมากทีเดียว ส่วนบรรยากาศเป็นอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกัน ช่วงนี้ดิฉันณัชชาวีวานิสุรางพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน กลับมาพบกับคนหลังข่าวได้ใหม่วันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ
ไม่ท้อยังคงยิ้มสู้ฝ่าฟันวันคืนที่เลวร้าย สักวันหนึ่งต้องดีกว่าเดิม งานหนักไม่
คุณผู้ชมคะตอนนี้จุมยืนอยู่บริเวณลานจอดรถศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะคุณผู้ชมจะเห็นแถวที่ยาวเหยียดของผู้คนมากมายนี่คือกลุ่มเสี่ยงที่มาตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และนี่คือปฏิบัติการเชิงรุกของสปสช.ที่ตรวจหาเชื้อผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะหากตรวจพบปุ๊บก็จะแจกยาทันทีไปตามกันเลยนะคะ
ปฏิบัติการเชิงรุกครั้งนี้สปสช.จับมือกับคณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดล ยกทีมตรวจโควิด สิบเก้า พร้อมชุดตรวจและบิด antigen test มาให้บริการประชาชนกลุ่มเสี่ยงฟรี ซึ่งจะรู้ผลทันทีใน สามสิบ นาที สำหรับการแจกยาจะแยกเป็น สอง กลุ่ม คือกลุ่มที่ทราบผลเป็นบวกจากชุดตรวจ เอ ที เค และเดินทางมาตรวจยังหน่วยบริการแห่งนี้ โดยจะได้สิทธิ์รับยาทันที และกลุ่มที่มีผลตรวจจากหน่วยตรวจอื่นๆ ที่ยืนยันว่าเป็นผู้ติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการ สามารถนำหลักฐานมาขอรับยาฟ้าทลายโจรเพื่อนำกลับไปกินที่บ้าน ต่อเนื่องเป็นเวลา ห้า วัน
ในแต่ละวันนี้เรามีการแจกเพียงพอเลยใช่ไหมคะกับคนที่พบปุ๊บพบชัวร์ปุ๊บแจกทันทีปั๊บเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับคือ guideline ของกรมการแพทย์ตอนนี้พูดไว้ชัดเจนนะครับว่าถ้าเกิดคนไข้ที่ติดเชื้อโควิดแต่ยังไม่มีอาการเนี่ยยังไม่ต้องให้
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเกิดคนไข้ติดเชื้อโควิดแล้วมีอาการเลยเนี่ยนะครับแม้จะมีอาการเล็กน้อยเราก็ให้เลย เพื่อป้องกันให้อาการก็เปลี่ยนจากเขียวเป็นเหลืองเหลืองเป็นแดง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เราแจกมาตั้งแต่วันที่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็คนไข้ส่วนใหญ่ก็โอเคนะครับอาการอาการดีขึ้นอาการแทบจะไม่มีอะไรอาจจะยังมีส่วนน้อยที่อาการยังไม่หายก็อาจจะมารับยาเพิ่มได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แม้สถานการณ์ปัจจุบันจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นแต่สปสช.ไม่เคยหยุดนิ่งโดยได้มีการสำรองยาอย่างเต็มที่เพราะสปสช.มุ่งหวังให้ผู้ติดเชื้อสามารถดูแลตัวเองที่บ้านได้อย่างปลอดภัยทั้งนี้การใช้ Home Isolation หรือการดูแลตนเองที่บ้านถือเป็นทางออกที่ดีในเวลานี้ที่จะช่วยลดความแออัดและลดการแพร่กระจายเชื้อลงได้การตรวจเชิงรุกที่ศูนย์ราชการเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมถึงวันที่ สาม สิงหาคมนี้แล้วค่ะและจะทำต่อเนื่องเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพวบริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี ครบเครื่องเรื่องปลาร้ากินปลาร้าต้องจ่าวิรัต
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ